ไปนำกันคำใหญ่ๆเลยจ้ะ เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินตำหอยแครงหลงป่าจ้า ผักเครื่องเคียงมีเฮากับมีถั่วฝักยาว มีผักขา มีใบสลัด แล้วก็มีมะระขี้นกจ้าในนี่ก็จะเป็นหอยแครงหนึ่งกิโลครึ่งนะพี่น้องจ้าแล้วก็ใส่ข้าวโพดสีเหลือง เม็ดกระถินแล้วก็ถั่วฝักยาว แต่ก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวกันอิหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แอลโคมาแนะนำจ้า เป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำ มีกระมีฝ้ามีจุดด่างดำ มีรอยสิวต้องการเติมคอลลาเจนให้กับใต้ผิว ผิวหน้ากระชับเต่งตึงไร้ริ้วรอยตีนกงตีนกาอิหล่าแนะนำเลยจ้ะแพ็คคู่นี้สบู่มิกฟุตและก็สบู่คอลลาเจนเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้น แต่ผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนัวๆนำกันเว้าไปก็เกรงปากไปจ้ะน้ำลายแตก จัดแบบว่าโพดโพมากเมืองพี่น้อง สุดๆเลยจ้าขยับมันมาขยับมันมาไกลๆอืมสดจะโบกกันเด้อจ้ะ อู้ยน้ำลายแตก หืมแซ่บ นัวแฮงนัวแฮง ฝนกำลังสิตกพี่น้องฮ้องอยู่บึมๆอยู่ อืม ใส่ซ้อนกูเลยจ้ะ อืม น้ำลายแตกดีดี มะระขี้นก อืม อืม ชะอมกับอวบงามจ้ะ ถึกใจแห้ง เมื่อวาน เบิ่งคลิปเจ้าของ คลิปที่เคยกิน กินหอยแครง ตำซั่วหอยแครง น้ำลายแตกนำ เลยไปจัดมาจ้ะ อืม แกะไว้ แกะไว้โลนึง แซ่บจ้ะ ตำปลาร้าแบบข้นๆ อืม สวยใส่เปลือกมัน น้ำร้อน เดือดๆต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอาหอยแครงลงไป คนๆยี่สิบวินาทีเอาขึ้นนอกน้ำเย็นเลยจ้ะ มันค่อยฉ่ำแซ่บ อืม หอยแครงมันหอยแครงหน่วยหน่อยพี่น้อง สดไปเลย อืม อืม นัวมาก อืม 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 แซ่บมาก อืม อืม แซ่บจ้ะ หอมเปรย์ หอมเปรย์ถั่วฝักยาว อืม อืม มันน้อยหน่อย อืม อืม มีความสุขจ้ะพี่น้อง มีความสุขกับการกิน สดน้ำนัวจ้ะ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งแซ่บ อืม อืม ไปนำกันคำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ หน้าแดงๆนี่บ่แม่นหยังเดะ เผ็ด หอมเปรย์ อืม เคลียร์จ้ะ เคลียร์หา อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน เผ็ด อืม ก่อนจากกันสดจักบาทกันเด้อ อื้อหือ เข้มข้นนัวมาก แซ่บพี่น้อง นัวเข้มข้นหอยแครงนี่ต้องตำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บก่อนที่จะจากกันไปอีหล่าฝากไว้เจ้าเราเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำมีกระมีฝ้ามีจุดด่างดำมีรอยสิว ต้องการเติมคอลลาเจนให้กับใต้ผิวผิวหน้ากระชับเต่งตึงไร้ริ้วรอยตีนโกงตีนกาอีหล่าแนะนำเลยจ้ะแพ็คคู่นี้สบู่มิกฟุตแล้วก็สบู่คอลลาเจนเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้น ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอีหล่าพากินเมืองอีหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า